เป็นบรรยากาศที่โรงเบียร์พระราม 3นะครับ เรียกพ่อลูกเขา ก็เป็นบรรยากาศที่โรงเบียร์พระรามสามครับก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้าเลิกเทียมเลิกเทียมเลิกเทียม
คิวน้ำเปล่าดิแล้วก็เป็นเหล้าเป็นเบียร์เป็นเรื่องแล้ว
ครับทุกคนรู้จักเซียนแว่น สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้างวันนี้ มาทำอะไรเนี่ย กินแซลมอนไหมผมป้อน
มาซ้อมฉลองแชมป์ยามินไว้ก่อน
รอเลยรอเลย
นะ
รอเลยนะ
เมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องใกล้ก่อน มาใครอ่ะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวลูกเลิกไม่เอาแล้ว
ลูกไม่มาด้วย
เฮ้ยนี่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  ใครจะเป็นเหยื่อนะฮะ หาเหยื่อหาเหยื่อหาเหยื่อ
แซลมอนเปล่า
ไม่ต้อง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 
ไม่ป้อน เอาหน่อยนะ
ไม่เอา
หาเหยื่อหาเหยื่อ
หายเยีย
กินเลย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 
อันนี้จานใครอ่ะ
ป้อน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 เจ้ามือหน่อย กันแซลมอน
เดี๋ยวชิ้นนี้จะขอป้อนเจ้าภาพวันนี้หน่อยนะครับ ป้อนหน่อยครับ
อุ้ย
ชิ้นนี้มีกลิ่นนะ
ปลาเน่าหรือเปล่าคอมเพลนล้างก่อนนะ
ปลาเน่า
ปลาเขาไม่เน่านะ
ใช่เหรอ
สดใหม่
แต่กินมาแล้วหลายชิ้นแล้วก็ไม่เน่านะแต่ชิ้นนี้ไม่กลิ่นชิ้นเดียว
สดใหม่จากทะเลนะน้องรัก ตะวัน เฮ้ย ยามีนจะว่านะ ยามีนดีไหม ยามีนไม่ดี ดีไหม ยามินไม่ดี
มันขายภาพปลอม
อ๋อ
ขายภาพปลอม
อะไรนะ มานี่ก่อนมานี่ก่อนแอปเปิลเป็นยังไง
แอปเปิลเหม็นป่ะ
ฮะ อ๋อมึงรักกูวะเนี่ย
เหม็นเหม็น
โอ้ยแม่
พี่เพื่อนไหนตั้งผมแล้ว
สวัสดีพี่
มาเบียร์มา
ฮะ เจ็บ
เดี๋ยวตัวนี้ทำไมชอบใส่อย่างเสื้อหากินใช่ไหม
เฮ้ยอย่าพูดแบบนี้
ตัวนี้ตัวหากินอ่ะไปไหนแล้วได้กินตลอดอ่ะใส่แม่งทุกวันอ่ะ
เดี๋ยวผมกลับไปเปลี่ยนก่อน
ไปครัวทักษิณ5 วันก็ใส่เสื้อตัวนี้ 5 วัน
ตัวนี้ 5 วันเลย
โอ้โหอย่าพูดแบบนี้อย่าพูดแบบนี้
สรุปซักบ้างไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนเลยก็ได้
หยอกหยอกหยอก
ไม่ดังวะ โอ้โห โอ้โห
ป้าคนนั้นนะป้าที่นนท์ชอบแกล้งอ่ะ